สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาใส่ปุ๋ยที่เป็น ประเภทเนี่ยเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นฮิวมัสนะคะ เราจะใช้ยังไงนอกจากทำน้ำแม่ปุ๋ย แล้วบางคนบอกขี้เกียจทำน้ำแม่ปุ๋ยป้ากิ๊กเอาไปใส่ต้นไม้ใส่เยอะขนาดไหน เราก็ต้องดูนะคะ ดูขนาดของถุงขนาดกระถาง ขนาดต้นถ้าอยู่กับดินก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ เราก็กะกะเอาคือไม่ตายตัวแต่ว่า อย่าไปใส่เยอะใส่น้อยๆก่อน อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ เวลาจะใส่ผักในกระถางเรามาดูผักในถุง ถ้าใครไม่ได้ทำน้ำแม่ปุ๋ยนะคะ ขี้เกียจทำน้ำแม่ปุ๋ย เราก็เอาตัวนี้ ฮิวมัสแต่อย่าเอาขี้ค้างคาวมาใส่นะเพราะขี้ค้างคาวใส่ผักต้นเล็กๆเดี๋ยวจะเปื่อยจะเน่าค่ะเหมาะสำหรับผักต้นโตๆแล้วหรือไม่ก็ผักกินผลแต่ผักกินใบก็ใช้ได้นะเพียงแต่ว่าให้ต้นโตหน่อยค่ะแต่จะเน้นผักกินผลเพราะฉะนั้น ฮิวมัสป้ากิ๊กจะเอามาใส่อย่างนี้ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยตรงปากกระถางจะเป็นเม็ดๆอยู่เนี่ยป้ากิ๊กก็จะเอามาโรยไว้วิธีใส่ก็ประมาณนี้ เนี่ยต้นหนึ่งก็ประมาณนี้ ฮิวมัสนะคะไม่อันตรายนะใส่มากใส่น้อยได้ใส่มากก็เปลืองแค่นั้นแหละเขาก็ค่อยๆละลาย เขาไม่ได้ละลายวันเดียวหมด ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่หมดค่ะเนี่ยใส่ไปแค่ประมาณเนี้ยต้นหนึ่งต้นหนึ่งกระถางหนึ่งนะคะ
ครึ่งช้อน
ประมาณเนี้ย
ครึ่งช้อนอ่อนๆ
ครึ่งหน่อยๆไม่ถึงครึ่งดีเท่าไหร่
ไม่ถึงครึ่งดี
เนี่ยใส่ประมาณเนี้ยก็ใส่ไปโรยทิ้งไว้ เนี่ยนะคะ เนี่ย โรยไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ต้องมาให้บ่อยๆ สัก 7-10 วันต่อหนึ่งครั้งก็มาดูอีกทีหนึ่งถ้ายังเหลือนิดนึงก็อาจจะเติมไปหน่อยนึงนะใส่แล้วก็รดน้ำตาม
บอกต้นอะไร
อันนี้ มองออกไหมคะต้นอะไร เคลใบหยิกค่ะ คนที่เขาปลูกอยู่เขาดูรู้คนที่ไม่เคยปลูกอาจจะไม่รู้เนาะ เนี่ยก็ ใส่ไปอย่างเงี้ยอันนี้ขนาดนี้เพิ่งเอาขึ้นถุงมาเล็กอยู่อันนี้เอามาขึ้นก่อน เนี่ยอันไหนใส่ไปก่อนเขาก็โตเร็ว นะคะ ถ้าปรุงดินดี อาจจะบอกให้ว่าใส่ปุ๋ยตอนไหนป้ากิ๊กเวลาเลี้ยงแล้วคืออย่างนี้นะคะเราผสมดินปลูกเนี่ยเราใส่ธาตุอาหารไปครบแล้วเนาะผสมดินตามสัดส่วนแล้วอันนี้ไปย้อนดูคลิปนะคะ พอเอามาปลูกได้สัก2 อาทิตย์ หรือว่า15 วันแต่บางทีก็นับวันบางคนก็ไม่ได้นับทางที่ดีก็มาเสียบป้ายไว้ดีกว่านะคะ ถ้าจะไม่เสียบป้ายจำวันสมมติว่าเสาร์นี้เรามาเอาต้นเขาใส่ถุงมาวางไว้ เสาร์อีกเสาร์ถัดมาก็ยังไม่ต้องให้ปุ๋ยเสาร์อีก1เสาร์นะคะเป็น2 อาทิตย์พอดีอีกเสาร์หนึ่งเราก็มาเริ่ม โรย นะอาจจะใส่ที่ป้ากิ๊กบอกนะคะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ หรือว่าเป็นฮิวมัสหรือว่าตัวอื่นที่มีที่ใช้อยู่เป็นปุ๋ยอะไรปุ๋ยหมักที่เราทำไว้ก็ใช้ได้นะคะเราก็เอามาใส่เนี่ยเวลาดูแลผักอย่างเงี้ยเขาก็จะงามนี่ค่ะเห็นไหมคะ ป้ากิ๊กก็จะโรยไว้แทบทุกถุงเลยค่ะ เขาก็จะค่อยๆกินเพราะว่าเขาไม่ได้ละลายในวันเดียวหมดเนาะละลายไปทีละนิดทีละนิดอันนี้เป็นเคลใบยาวไดโนเคลนะคะ เคลใบหยิกเริ่มจะโตแต่ยังไม่อ้วนยังไม่เต็มที่เพิ่งเริ่มโตค่ะเพิ่งจะยืดเหมือนเด็กยืด ต้องรออีกสักหน่อยนึงถึงจะอ้วนขึ้นนะคะ เนี่ยแต่เคลใบยาวนี่ก็โตเร็วกว่านะป้ากิ๊กว่า เห็นไหมเลี้ยงพร้อมกันโตพรวดพรวดเลยอันนี้ก็เริ่มสวยละ นี่ค่ะ
อันนี้มันได้แดดครึ่งวันหลัง
ใบเป็นคลื่นละ แดดเช้าๆไม่ได้ได้ตอนบ่ายๆจนบ่ายสองบ่ายสามไปแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่มีแดดละ เนี่ยอันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่เราจะเอามาใส่เราใส่ตัวนั้นแต่ว่าถ้าใช้ใส่ไปแล้วนะปุ๋ยใส่ฮิวมัสไปแล้วจะมาเอา ปุ๋ยอินทรีย์ใส่อีกไม่ต้องค่ะอย่าไปใส่2ครั้ง3ครั้งนะคะใส่ตัวไหนก็ใส่ไปตัวหนึ่งพอ อาทิตย์นี้อยากใส่ตัวนี้อาทิตย์หน้าไปใส่ตัวนั้นได้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะสลับกันได้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ คลิปนี้เป็นการดูแลผักว่าดูแลยังไงให้ผักนี่งามตลอดคือเข้างามเพราะว่า1การปรุงดินได้ที่ดินร่วนซุยไม่ขังน้ำไม่ขังระบายน้ำได้ดีธาตุอาหารครบนะคะแล้วก็ให้ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องดูแลอย่างสม่ำเสมอแล้วก็พ่นด้วยนะคะมีฮอร์โมนก็พ่นทางใบป้ากิ๊กก็พ่นนะพ่นทางใบให้เขาเขาก็จะสวยอย่างนี้แหละค่ะน้ำส้มควันไม้ก็คอยดูแลด้วยอย่าให้เพลี้ยลงหนอนลงค่ะ ใบก็จะสวยสะอาดสะอ้านไม่เป็นเพลี้ยไม่มีหนอนเจาะ เป็นอย่างนี้นะคะอันนี้คือการดูแลใส่ใจเขา มาดูต้นหอมป้ากิ๊ก ต้นหอมเป็นหอมแขกเล็กเนี่ยเวลางามถึงที่สุดแล้วจะโทรมค่ะ พองามถึงที่สุดนะหล่อนก็จะหักละเห็นไหม เนี่ย ใบข้างในกลวงเพราะฉะนั้นทางที่ดีตัดค่ะตัดเอาไปกินเดี๋ยวป้ากิ๊กจะไปซื้อปู <laughs> คุยกับคุณลุงอยู่ ไปเอาปูมาผัดต้นหอมให้หมดเลยตัดหมดเลยแล้วให้เขาแตกออกมาใหม่ นะตัดเหลือตรงยอดไว้นิดนึงก็ได้เอาออกไปให้หมดเลยเนี่ยได้เยอะเลย เนี่ยกระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ เริ่มจะหักละ พองามถึงที่สุดแล้วก็หักแล้วก็จะโทรมถ้าเราไม่ตัดนะ อันนี้การปลูกหอมแขกนี่เอาไว้กินใบค่ะไม่ต้องไปทำอะไรตัดกินเลยไม่ต้องเสียดายดูสิเนี่ยสวยๆเขาได้ปุ๋ยดีค่ะ เราก็โรยไอ้ฮิวมัสทิ้งไว้แต่ไอ้นี้ป้ากิ๊กก็ขี้ค้างคาวก็ใส่นะแต่ใส่น้อยเพราะต้นเขาโตแล้วเนาะลำต้นเขาอ้วนดีขนาดเลยดูสิ อ้วนอวบ สวยมาก อันนี้เป็นเคลใบหยิกก็โตแล้วเป็นสาวน้อยแล้วทีนี้การเลี้ยงเคลให้โตนะคะใบล่างเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้เด็ดพยายามเด็ดออกค่ะ นะไม่ให้เน่าคากระถางแล้วก็ให้อาหารไปเลี้ยงส่วนบนของเขา นะส่วนล่างๆเนี่ยเอาออกเลย แล้วจะโตเร็วค่ะ เอาไว้ก็เป็นที่ซุกซ่อนของหอย หอยตัวเล็กๆมาแทะกิน แล้วก็สารอาหารก็มาเลี้ยงใบล่างพรุงพรังเพราะฉะนั้นเอาออกเนี่ย เขาก็จะไปเลี้ยงส่วนข้างบนให้สูงให้โตเร็ว
ไปเบียดอยู่นั่นหมด
อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็บังอยู่นู่นอะเคลเหมือนกัน ที่จริงปลูกเยอะก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะเนี่ย
ต้องกระถางที่ตัดออกก็ระเบิดแล้ว
อันนี้ก็ต้องตัดออกให้หมดพรุ่งนี้จัดการเลยคุณลุงต้องพาไปซื้อปูเอามาผัดเข้าใจไหมคะ จะได้ตัดออกไปเลย อันนี้เป็นหอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งเอามาเสียบเสียบเสียบทิ้งไว้เนี่ยหอมแบ่งหอมแบ่งก็กินได้ป้ากิ๊กจะไม่ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์ทำหัวถึงปีมาก็ซื้อหัวใหม่มาปลูกอยากกินก็ถอนไปกิน ไม่เลี้ยงไว้ทำหัวทำพันธุ์นะคะปลูกใส่กระถางแบบเนี้ยถ้าจะเลี้ยงไว้ทำพันธุ์เหมาะที่สุดก็ปลูกห่างๆหรือไม่ก็ใส่กระถางใบใหญ่ๆ
มันก็ลำนะ ก็ลำ
อันนี้กระหล่ำกลมค่ะ กระหล่ำกลมนี่ยังไม่มีเวลาเอาไปลงกระถางเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ยกระหล่ำกลมเนี่ย เยอะแยะเลยค่ะ ในถาดหลุมก็มีเต็มไปหมดเลย กระหล่ำกลมก็อร่อยหัวใหญ่เหมือนกันค่ะพันธุ์เนี่ย อันนี้หอมแขกเพิ่งจะเอามาเสียบไว้ใหม่ที่ทำคลิปเร็วๆนี้นะคะเปรียบเทียบการปลูกในขุยมะพร้าวกับในดินสองกระถาง ดู
ดูลูกมันเลย
มันเบอรี่นะ <laughs> เป็นกิ่งชำก็จริงถ้ามีลูกติดมาจะสุกคาต้นแบบนี้ป้ากิ๊กก็มาเด็ดกินเยอะแล้วนะหลายกิ่งอันนี้ส่งออกไปเกือบหมดละ ป้ากิ๊กขี้เกียจค่ะขี้เกียจแพ็คส่งจังไอ้ต้นมันเบอรี่เนี่ยที่จริงมันก็มีเยอะอยู่นะคนขอซื้อ <laughs> เหนื่อยกับการแพ็คค่ะแพ็คยากมากเลย
ใช้กองยาว
กองยาวกองใหญ่ อันนี้เห็นไหมคะกระหล่ำนี่เยอะจริงๆเดี๋ยวจะไปหาที่ปลูกละ เคลต้นเล็กเคลต้นเล็กนี่ก็เยอะเนี่ย อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนที่ยังไม่เห็นอีกมีเป็นร้อยหลายร้อยต้น <laughs> บอกไว้ก่อน <laughs> โอเคเนาะให้ปุ๋ยยังไงผักถึงได้โตได้สวย เนาะ เราก็มาดูแลอย่างนี้แหละ การให้น้ำถ้าฝนไม่ตกเราก็รดน้ำเช้าเย็นนี่ต้นนี้เหี่ยวแล้วเนี่ยไม่ได้น้ำเบาหวิวเลยดูสิเนี่ยเหี่ยวป้ากิ๊กไม่ได้ให้น้ำต้นนี้ดูสิเนี่ยเบาหวิวเลย ผักนี่จะแสดงอาการนะคะถ้าเขาไม่ได้น้ำเนี่ยเขาจะแสดงอาการให้เราเห็น เขาจะใบอ่อนปวกเปียกคอตกเลยแต่ถ้าใบแข็งตั้งชูก็คือน้ำถึง เนี่ยเราจะรู้มองไกลๆก็รู้ค่ะ ถ้าอยู่กับผักเราจะรู้นิสัยเขา ฉันขอน้ำหน่อยฉันไม่ไหวแล้วนะจะไม่ได้กินน้ำใบจะตกอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยพอมายกดูก็รู้เลยเบาหวิวเลย โอเคเนาะ การดูแลผักอย่างใกล้ชิดก็จะทำให้ผักทุกอย่างที่เราปลูกเนี่ยโตเร็วงาม สวยงามหนอนไม่กินหนอนไม่เจาะเพลี้ยไม่ลง เพราะว่าต้องดูแลทุกระยะนะคะ โอเคนะคะ การใส่ปุ๋ยก็ทำให้ดูแล้วเข้าใจแล้วนะว่าใส่มากใส่น้อยแค่ไหน ต้นเล็กก็ใส่น้อย ต้นโตก็ขยับขึ้นไปนะคะ ค่อยๆทดลองดู แต่ถ้าใครใส่ไปเยอะๆแล้วต้นเช้ามาเหี่ยวก็คือเกินอัตราค่ะ เขาเค็มเขาทนไม่ไหว ใส่ปุ๋ยเยอะเกิน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ